แจกพิกัดร้านติ่มซำทำสด นั่งซดชานมฮ่องกงชิวๆชิมบาร์บีคิวต้นตำรับและอยู่กันที่ร้านหยัมฉาทีเฮาในตึกเอ็มไพร์ทาวเวอร์ถนนสาทรหน้าร้านน้องลิงแดงถือซาลาเปาอ่ะใช่เลย บรรยากาศ modern Chinese minimal minimal ไม่รอช้าสั่งชานมฮ่องกงมาลองชิมกันเลย
เมา
เป็นเครื่องดื่ม signature ที่เป็นสูตรต้นตำรับแท้ๆจากฮ่องกงของร้านชิมแล้วหอมชาอร่อยกลมกล่อมรอไม่นานอาหารน่าทานก็มาเสิร์ฟเต็มโต๊ะไปลองชิมขนมจีบกุ้งที่ร้านปั้นกันสดๆทุกจานใส่แน่นเวอร์เวอร์นึ่งมาพอดีจิ้มจิ๊กโฉ่วโคตรดี
ลอม กัน กุ้ง
หนึ่งกระเทียมโทนกุ้งบดปรุงรสมาอร่อยแปะหน้าด้วยกุ้งสดกรอบเด้งน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวเค็มเผ็ดเข้ากันเข้ากัน
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
กุ้งกรอบกุ้งกรอบเด้งกินกับซอสราดรสชาติกลมกล่อมลงตัวทานเพลินหิมะแป้งบางเบากรอบไส้หมูแดงหอมรสชาติเข้มข้นหวานหวานเค็มๆต้องลองบาร์บีคิวสูตรฮ่องกงต้นตำรับ
ซาลาเปา บาร์
หมูกรอบสับหนังบางกรอบเค็มๆหอมๆหมูแดงย่างน้ำผึ้งฉ่ำอร่อยต้องลอง เป็ดย่างเด็ดขอเบิ้ลสองต้องสั่งเลย
โอ้ยน่ากินสุดสุด
ข้าวผัดเป็ดทัฟเฟิลทัฟเฟิลฟุ้งๆข้าวผัดล้วนๆหอมกลิ่นคั่วกระทะเป็ดย่างหอมๆหนังกรอบๆ highly recommend ข้าวหน้าเนื้อตุ๋นนุ่มๆหอมยาจีนเส้นมันเทศซอสเป่าฮื้ออร่อยหอมๆมันโถนุ่มจิ้มชาไทยท้าให้ลองจิ้มข้นหวานอีกอันต้องได้ลองกันนุ่มเนื้อแน่นกรอบนอกนุ่มในรู้แล้วรออะไรกด
แม่น แป้ง
save ไว้แล้วไปลองกัน